สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกห้า เนาะ กับลาวสามัคคี วี ไอ พี มันออกไล่เลี่ยกันเนาะ ตัวเด่นสองกับห้าตัวรองก็คือสามกับหกนะคะ สองก็สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 หก สาม เจ็ด สาม แปด หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปด สาม ห้า หก สาม หก แปด หก สาม เจ็ด สาม หก ศูนย์ กับสาม ห้า เจ็ด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เราเน้นตัวเด่นรูดเอานะ แต่เลขมันจะมาคล้ายๆกัน ต่อไปเป็นลาวสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือสามกับหก ตัวรองก็คือสี่กับเจ็ด วันนี้เราไม่ให้แนวทางรูดนะคะ ให้ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้เนาะ สามก็สามศูนย์ สามสอง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามตัวก็สามหกสี่ หกสี่เจ็ด เจ็ดหกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกสาม เพื่อเอาหัวมันด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสี่แนวทางวันนี้ ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี ลาวเฉพาะกิจแล้วก็สามัคคี วี ไอ พี ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆปังๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เราเน้นตัวเด่นนะคะ รูดตัวเด่นเอานะ